สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ SQLite เป็นฐานข้อมูลแบบไหน มันน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเรามาลองใช้งานมันดูกันค่ะ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับ SQLite กันก่อน SQLite ถูกพัฒนาด้วยภาษา C เป็นระบบจัดการฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หรือ Relational Database จำพวกเดียวกับฐานข้อมูล MySQL คุณสมบัติของ SQLite มาดูกัน ไฟล์เดียว การจัดเก็บในฐานข้อมูล SQLite ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกจัดเก็บอยู่ในไฟล์เดียวเลย และไฟล์ฐานข้อมูลนั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นนามสกุล .sqlite หรือ .db แล้วพอมันเป็นไฟล์จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจัดการมันได้ง่าย ไม่ว่าจะสำรองไฟล์หรือเคลื่อนย้ายไฟล์สามารถทำได้ง่ายๆเลย ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ SQLite เป็นฐานข้อมูลแบบฝังตัว ซึ่งทำงานภายในแอปพลิเคชัน ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีการกำหนดค่าเซิร์ฟเวอร์หรือการตั้งค่าอื่นๆ ไม่ต้องมีการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ให้ยุ่งยากเลยค่ะ ซึ่งต่างกับตัวโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลอื่นๆ อย่าง MySQL ที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบ Client Server ที่ต้องการเซิร์ฟเวอร์ในการจัดการฐานข้อมูล แต่กับ SQLite ไม่ต้อง การทำงานของเขาเนี่ยจะเหมือนกับการเปิดไฟล์ธรรมดาเพียงไฟล์หนึ่งเท่านั้นเอง เพียงแค่เราเรียกใช้ SQLite ในโปรเจกต์โดยตรง ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลย มันง่ายมาก ขนาดเล็ก SQLite เป็นฐานข้อมูลที่มีขนาดเล็กมาก น้ำหนักเบา ใช้พื้นที่น้อย ไม่แปลกที่เขามักจะได้รับความนิยมและใช้กันอย่างแพร่หลาย มักถูกใช้ในโปรแกรมขนาดเล็ก ไม่ใหญ่มาก หรือว่าโปรเจกต์ที่ไม่ซับซ้อน หรือถูกติดตั้งในอุปกรณ์พกพาอย่างโทรศัพท์มือถือ Android และเนื่องจากเขาเป็น Relational Database เขาก็จะรองรับภาษา SQL ในการจัดการข้อมูลด้วยค่ะ โอเค พอเรารู้จักกับตัว SQLite ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาลองใช้งานกันดีกว่า ในคลิปนี้เราจะใช้งานแบบรันคำสั่งแบบ Command Line ส่วนอีกวิธีเนี่ยคือการเรียกผ่านไลบรารีของตัวภาษาโปรแกรมต่างๆ ก็จะอยู่ในคลิปถัดไปนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกคนพอเห็นภาพของเจ้าตัว SQLite ก่อน ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดนะคะ ก็โหลดตามระบบ โอ เอส ของตัวเองเลย เราใช้เป็น Windows เราก็จะโหลดแบบ Windows นะ อ่ะก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างจอดำแบบ Command Prompt ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกเนาะ SQLite เนี่ยเขาจะบันทึกข้อมูลทั้งหมดลงในไฟล์ เราจำเป็นต้องเปิดไฟล์ฐานข้อมูลก่อน ก็ให้พิมพ์คำสั่ง .open ตามด้วยชื่อไฟล์ ก็จะเป็นการเปิดไฟล์ฐานข้อมูลนะคะ แต่ในที่เนี้ยเราไม่มีไฟล์ฐานข้อมูล ตัว SQLite เนี่ยเขาก็จะสร้างไฟล์ฐานข้อมูลชื่อนี้ให้กับเรา ไฟล์ฐานข้อมูลของเขาเนี่ยจะใช้เป็นนามสกุล .sqlite หรือว่า .db ก็ได้นะ อ่ะ นี่ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่มีไฟล์ใช่ไหมคะ เขาก็จะสร้างไฟล์ฐานข้อมูลให้เรา อันนี้ก็คือไฟล์ฐานข้อมูลเรานะ ที่ชื่อ database dot db ต่อไปเราจะมาลองสร้างตารางกัน เราก็จะขอเขียนแบบง่ายๆแล้วกัน create table user ข้างในเราก็จะใส่เป็นตัว ไอ ดี นะคะ เป็น int แล้วก็เป็น primary key ด้วย แล้วก็จะมี column name ให้เป็น text นะคะ แล้วก็ age ก็เป็น int นะคะ ตามนี้เลย เสร็จแล้วกด enter อ่ะ ก็จะไม่มีอะไรขึ้นมาเนาะ เราลองใช้คำสั่ง dot table เพื่อเรียกดูตารางทั้งหมดในฐานข้อมูลดูค่ะ อ่ะ เราก็จะเห็นตารางชื่อ user ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะ ต่อไปเราจะลองเพิ่มข้อมูลลงในตารางกัน ด้วยคำสั่งนี้ค่ะ insert into user column ก็จะเป็น ไอ ดี name แล้วก็ age value ตรงนี้ก็จะใส่เป็นค่าข้อมูลที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะ โอเค ประมาณนี้ กด enter เนาะ โอเค ก็จะทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราลองเรียกดูข้อมูลในตารางกัน ด้วยคำสั่ง select star from users นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะ อาจจะดูยากนิดนึง หากเราต้องการแสดงหัวคอลัมน์เนี่ย ให้ใช้คำสั่ง dot header on แบบนี้ อ่า แล้วก็ลองพิมพ์คำสั่ง select ใหม่ มันก็จะแสดงหัวคอลัมน์แบบนี้ออกมา ก็อาจจะดูง่ายขึ้นมานิดนึง ทีนี้เนี่ยเราจะทำการออกจาก SQLite Command Line ด้วยคำสั่ง dot exit แต่ข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะหายไปไหม คำตอบก็คือไม่หายนะคะ ข้อมูลพวกนี้ไม่หายไป ข้อมูลใน SQLite เนี่ยจะถูกบันทึกลงในไฟล์ฐานข้อมูลให้อัตโนมัติ เราเลยไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่งอะไรเลยสำหรับการบันทึกข้อมูลนะ ก็คือถ้าไฟล์ฐานข้อมูลไม่หาย ข้อมูลเราก็จะไม่หายนะ มันก็จะอยู่ในไฟล์นั่นแหละ และไฟล์ฐานข้อมูลอันนี้เนี่ยเราสามารถทำสำเนาไฟล์ได้ ก็จะเป็นการก๊อปไฟล์แบบนี้เลย อ่า และเราก็สามารถที่จะเอาไฟล์นี้ส่งมอบให้กับคนอื่นได้ ประมาณนี้ แต่พอทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการจัดการข้อมูลเนี่ยมันดูยากจัง อยากได้รูปแบบของตารางที่มันดูง่ายกว่านี้ หรือว่าไม่อยากเขียนโปรแกรมแบบนี้เลย มีตัวช่วยไหม ในส่วนต่อไปเราจะพาทุกคนมาติดตั้งเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลอย่าง ดี บี Browser ตัว ดี บี Browser เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราสามารถเรียกดูข้อมูล หรือเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลในฐานข้อมูล SQLite ได้อย่างง่ายๆเลย โดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเหมือนแบบแรกก็ได้ค่ะ ให้ทุกคนมาที่เว็บไซต์ sqlite browser dot org สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ ก็ให้ทุกคนเลือกดาวน์โหลดตามระบบ โอ เอส ของตัวเองนะ เราใช้เป็น Windows เราก็จะโหลดแบบ Windows เหมือนเดิมเนาะ สำหรับ Windows เนี่ยให้เลือกเป็นอันนี้นะคะ Installer หกสิบสี่ บิต ตัวนี้เลย โหลดเสร็จแล้วก็จะทำการติดตั้งตัวโปรแกรมกัน ซึ่งในขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยากเลย ทุกคนสามารถติดตั้งเองได้เลยนะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานแบบเบื้องต้น อันดับแรกเราจะทำการสร้างฐานข้อมูลใหม่กันก่อน ให้ทุกคนมาที่ New Database ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกที่อยู่ที่เราจะเก็บไฟล์ฐานข้อมูลของเรานะ เราก็จะเลือกไว้ที่นี่นะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์ด้วยนะ เราจะตั้งชื่อว่า mydb แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ กด save ได้เลย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเราสร้างตัวฐานข้อมูลของเราแล้ว ต่อไปเขาก็จะให้เราสร้างตารางเนาะ ก็เริ่มจากการตั้งชื่อตารางของเราก่อน เราจะตั้งชื่อว่า user เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่ม field หรือว่าเพิ่มคอลัมน์นั่นเอง ตัวคอลัมน์ของเราตัวแรกก็จะเป็น ไอ ดี อ่ะ ให้ทุกคนมาดูที่ประเภทของข้อมูลกัน ประเภทข้อมูลใน SQLite เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น integer integer เนี่ยจะเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม ต่อมาก็จะเป็น text text เนี่ยก็จะเป็นประเภทข้อมูลที่เป็นข้อความ ต่อมาก็จะเป็น blob ตัวนี้ก็จะเป็นประเภทข้อมูลที่เป็น binary ต่อไปก็จะเป็น real ตัวนี้ก็จะเป็นประเภทข้อมูลที่เป็นตัวเลขทศนิยม และตัวสุดท้ายจะเป็น numeric ตัวนี้ก็จะเป็นประเภทข้อมูลที่เป็นทั้งตัวเลขจำนวนเต็มและตัวเลขทศนิยม อ่ะ มันจะยืดหยุ่นกว่า มันจะเก็บได้สองแบบ แต่สำหรับ ไอ ดี ของเราเนี่ย เราจะเลือกเป็น integer นะคะ แล้วก็กำหนดให้เป็น not null primary key แล้วก็ auto increment ก็จะเป็นการรันตัวเลขแบบ auto เดี๋ยวเราสร้างอีกสองคอลัมน์ละกัน ก็จะเป็น name แล้วก็เป็น age อ่า ก็กำหนดให้เป็น not null เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตารางของเรา อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นคำสั่ง SQL ซึ่งถ้าเราเขียนคำสั่ง SQL เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเค พอทุกคนสร้างตารางเสร็จแล้วเนาะ ให้เรากดโอเคได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ตารางมาแล้ว มาดูในส่วนของการจัดการตารางกันบ้างดีกว่า เราสามารถ create table เพิ่มได้ตรงนี้ค่ะ หรือว่าเราจะแก้ไขตารางของเราก็ได้นะ ให้เราคลิกที่ตารางของเราก่อน เสร็จแล้วมาที่ modify table อ่ะ กด save ก่อนนะ นี่ค่ะ เราก็สามารถที่จะแก้ไขตารางของเราได้ หรือว่าเราจะทำการลบตารางของเราทิ้งก็ทำได้ค่ะ ให้เรามาที่ delete table ตรงนี้ อ่า โอเคนะคะ ต่อไปถ้าเราอยากดูข้อมูลให้มาที่ Browse Data ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับโชว์ข้อมูลข้างในตารางของเรา เราสามารถเปลี่ยนตารางได้นะ นี่เปลี่ยนตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าตัวตารางของเราเนี่ยยังไม่มีข้อมูลเลย เราก็จะทำการเพิ่มข้อมูลแบบไม่เขียนโค้ด ให้ทุกคนมาที่ไอคอนตรงนี้ค่ะ จะเป็น insert a new record อ่ะ กดเข้าไป ทุกคนก็จะเห็นว่ามีแถวเพิ่มขึ้นมาหนึ่งแถว วิธีการใส่ข้อมูลให้เราคลิกไปที่ช่องนั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลใหม่เข้าไปแบบนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะขอเพิ่มอีกข้อมูลหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เราได้ทำการเพิ่มข้อมูลแล้ว เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะ ก็คลิกไปที่ช่องนั้น แล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป อ่า ง่ายมากเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบข้อมูล ให้ทุกคนคลิกไปที่หน้าแถวที่ต้องการลบ อ่า ให้มีเส้นขึ้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วมาที่ไอคอน delete ตรงนี้ค่ะ กดหนึ่งครั้งเพื่อลบหนึ่งแถว กดอีกหลายๆครั้งก็จะลบหลายๆแถวนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลง่ายๆ แบบไม่เขียนโค้ด แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเขียนคำสั่ง SQL ให้เรามาที่ execute SQL นะคะ ตรงนี้เลย ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับการเขียนคำสั่ง SQL เราสามารถเปิดไฟล์ SQL ก็ได้นะ ถ้าเรามี หรือว่าเราจะเซฟไฟล์โค้ดของเราก็ได้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเรียกดูข้อมูลกัน ก็จะเป็น select name age from users อ่ะ ตามนี้เลย แล้ววิธีการกด execute หรือว่ากด run เนี่ย ให้เรามาที่ไอคอนตรงนี้ค่ะ กดไป ก็จะแสดงผลลัพธ์ข้อมูลออกมาแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าเรามีไฟล์ฐานข้อมูลตัวอื่นเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มเข้ามาในนี้เพื่อจัดการข้อมูลได้ ให้ทุกคนมาที่ Open Database ตรงนี้ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกไฟล์ฐานข้อมูล อันนี้จะเป็นไฟล์ Database ที่เราได้สร้างไปตอนแรก เราก็กด Open อ่ะ ก็จะเป็นการนำเข้าไฟล์ฐานข้อมูลเข้ามาแล้ว นี่ อันนี้คือข้อมูลข้างในนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันก็จะทำการบันทึกข้อมูลให้ ถ้าไฟล์ไม่หาย ข้อมูลก็ไม่หายแน่นอน อ่า ประมาณนี้ แล้วนอกจากนี้เนี่ย ตัว DB Browser SQLite ตัวนี้เนี่ย เขายังใช้สำหรับในการฝึกภาษา SQL ด้วย แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาปูพื้นฐานการเขียนภาษา SQL สำหรับจัดการฐานข้อมูล นิดๆหน่อยๆให้กับทุกคนละกัน มา มาเริ่มกัน มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกก็คือการเพิ่มข้อมูลใหม่เข้าไปในตาราง เราจะใช้คำสั่ง insert into อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคำสั่งนะคะ มาดูกัน เราจะเริ่มต้นด้วย insert into ตามด้วยชื่อตารางที่เราจะเพิ่มเข้าไปในตารางนั้น และกำหนด field หรือว่าชื่อคอลัมน์ ตามด้วย value แล้วก็ใส่ค่าข้อมูลใหม่เข้าไป ค่าข้อมูลใหม่ตรงนี้เนี่ยเราต้องระบุให้ครบกับตัวคอลัมน์ที่เรากำหนดนะ เสร็จแล้วเราจะปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย semicolon ทุกครั้งหลังจบหนึ่งคำสั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ เราจะทำการเพิ่มข้อมูลของคนที่ชื่อว่า Alice อายุ ยี่สิบห้า เข้าไปในตาราง user มา มาดูวิธีการเขียน เราจะเริ่มต้นด้วย insert into ตามด้วยชื่อตาราง ในที่นี้ก็คือ user และกำหนดตัวคอลัมน์ อ่ะ เรากำหนดคอลัมน์ name กับคอลัมน์ age ทำไมเราไม่กำหนดคอลัมน์ ไอ ดี ตัวคอลัมน์ ไอ ดี เนี่ย ในตอนที่เราสร้างตารางนะคะ เราติ๊กถูกให้มันเป็น เอ ไอ หรือว่า Auto Increment มันจะทำการรันเลขให้อัตโนมัติเมื่อเราใส่ข้อมูลใหม่เข้ามา ซึ่งก็แปลว่าตอนที่เรา insert ข้อมูลเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่คอลัมน์ ไอ ดี ก็ได้ มันก็จะรันเลขให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ โอเคนะ ต่อมาตรง value เราก็ใส่เป็นค่าข้อมูลที่เราจะเพิ่มเข้าไปในคอลัมน์นั้น เราก็จะเพิ่มข้อมูล Alice ซึ่งมันเป็นข้อความเนาะ เราจะใส่เป็น อ่า single quote แล้วก็ตามด้วยเลข ยี่สิบห้า อ่า ตามลำดับนะคะ เสร็จแล้วปิดด้วยเครื่องหมาย semicolon ทีนี้ลองกด execute ดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ มาที่ browse data อ่า เราก็จะเห็นว่าข้อมูลของคนที่ชื่อว่า Alice เนี่ย ได้เพิ่มเข้ามาแล้ว อย่างที่บอกเนาะ ตัวเลข ไอ ดี เนี่ย เขาก็จะรันให้นะคะ ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ นี่ อันนี้คือข้อมูลใหม่ที่เราได้ทำการเพิ่มเข้ามาแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเพิ่มข้อมูลหลายๆชุด ทำไง อ่ะ วิธีการเพิ่มข้อมูลหลายๆชุด เราสามารถคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา แล้วก็กำหนดข้อมูลชุดต่อไปได้เลย แล้วก็คั่นด้วยคอมมาแบบนี้ หนึ่งวงเล็บอันนี้ก็คือหนึ่งชุดนะคะ ก็จะใส่ข้อมูลตามลำดับแบบนี้เลย ทีนี้ลองกด execute ดู อ่า พอกด execute แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลใหม่เพิ่มเข้ามาหลายๆชุดเลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มข้อมูลหลายๆชุดนะคะ ต่อไปจะเป็นคำสั่งการเรียกดูข้อมูลหรือว่าแสดงข้อมูลจากฐานข้อมูลนั่นเอง เราจะใช้คำสั่ง select อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคำสั่งนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบนะ อ่ะ มาดูแบบแรกก่อน แบบแรกเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วย select ตามด้วยชื่อคอลัมน์ที่เราต้องการจะแสดงข้อมูลออกมา จากนั้น from ตามด้วยชื่อตาราง ส่วนแบบที่ สอง จะเป็น select star from แล้วก็ตามด้วยชื่อตาราง ตรง star ตรงนี้หรือว่าตรงเครื่องหมายดอกจันตรงนี้เนี่ย มันก็คือการให้แสดงทุกคอลัมน์ออกมา ซึ่งแบบแรกเนี่ยเราต้องกำหนดเป็นแต่ละคอลัมน์เนาะ คอลัมน์หนึ่ง คอลัมน์สอง คอลัมน์สาม แต่ว่าพอเราใส่เป็นตัวดอกจันหรือว่าตัว star เนี่ย มันก็จะแสดงทุกคอลัมน์ออกมาเลย อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างของเรานะคะ เราจะทำการแสดงคอลัมน์ name กับคอลัมน์ age ของตาราง user ออกมา เราก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ select column name column age from users อ่ะ กด execute ทุกคนก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยก็แสดงข้อมูลของคอลัมน์ name และคอลัมน์ age ออกมา ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น star หรือว่าเครื่องหมายดอกจันดูนะ อ่ะ พอกด execute เนี่ยเขาก็จะแสดงคอลัมน์ ไอ ดี ออกมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ทั้งหมดของตาราง user นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มคำสั่ง where เข้ามา เพื่อใช้ในการกรองข้อมูลที่เราต้องการแสดงออกมา คำสั่ง where เนี่ยจะแสดงเฉพาะแถวที่ตรงกับเงื่อนไขที่เราระบุ อย่างในตัวอย่างนี้เราต้องการข้อมูลของคนที่อายุมากกว่า สิบ เราก็กำหนดเงื่อนไขว่าให้คอลัมน์ age เนี่ยมากกว่า สิบ อ่ะ ซึ่งก็แปลว่าอะไร ข้อมูลของคนนี้นะคะ จะไม่ได้ถูกแสดงออกมา เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้อายุมากกว่า สิบ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน ก็เป็นอย่างที่เราบอกเนาะ ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย เขาก็จะแสดงแค่ข้อมูลของคนที่อายุมากกว่า สิบ อ่ะ การใส่ where เนี่ย มันจะช่วยกรองข้อมูล ต่อมาเราจะเพิ่มตัว order by เข้ามา order by เนี่ยใช้สำหรับในการเรียงข้อมูล ซึ่งตัวของเขาเนี่ยจะเรียงข้อมูลตามคอลัมน์เดียวหรือว่าหลายคอลัมน์ก็ได้ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้เขาเรียงยังไง ก็จะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกก็จะเป็น เอ เอส ซี อันนี้เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ซึ่งโดย default อยู่แล้วเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ เอ เอส ซี เวลาที่เราทำการ select ข้อมูลออกมานะคะ มันจะเรียงจากน้อยไปมากอยู่แล้ว ต่อมาก็จะเป็น ดี อี เอส ซี ก็จะเรียงจากมากไปน้อย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน ในตัวอย่างนี้นะคะ เราต้องการให้มันแสดงข้อมูลของอายุมากกว่าขึ้นมาก่อน เราก็จะใส่ตัว keyword ตัวนี้เข้าไป ดี อี เอส ซี ก็จะเรียงจากมากไปน้อย ซึ่งก็แปลว่าผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย คนที่อายุมากที่สุดก็ต้องอยู่ข้างบน อยู่แถวบน เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้คนที่อายุมากที่สุดเนี่ยอยู่แถวบนนะคะ แล้วก็เรียงจากอายุมากไปอายุน้อยตามลำดับ ซึ่งก็อย่างที่บอกเนาะ ตัว order by เนี่ยเขาจะเรียงลำดับข้อมูลตามคอลัมน์ที่เรากำหนด อย่างในที่นี้เรากำหนดเป็นคอลัมน์ age เขาก็จะเอาคอลัมน์ age ตัวนี้เป็นตัวตั้ง ทีนี้เราลองเรียงลำดับตามคอลัมน์ name จากมากไปน้อย ก็คือการเรียงจาก Z ไป A อ่ะ มาดูผลลัพธ์กัน นี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือตัว A พิมพ์เล็กเนี่ยอยู่แถวบนสุด เพราะอะไร พอมันเป็นตัวอักษรเนี่ยเขาก็จะเรียงจากตัวอักษรที่มีค่ามากที่สุด ไปตัวอักษรที่มีค่าน้อยที่สุดตามตาราง ASCII ในตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าตัวอักษรพิมพ์เล็ก ทำให้ตัวพิมพ์เล็กเนี่ยขึ้นมาก่อนแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการใช้คำสั่ง select ร่วมกับคำสั่งอื่นๆ ในการเรียกดูข้อมูลนะคะ หัวข้อต่อไปจะเป็นการแก้ไขข้อมูลในตาราง เราจะใช้คำสั่ง update มาดูรูปแบบคำสั่งกัน เราจะเริ่มต้นด้วย update และตามด้วยชื่อตารางที่เราต้องการจะแก้ไข เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยคำสั่ง set และกำหนดคอลัมน์เท่ากับข้อมูลใหม่ ซึ่งเราจะคั่นด้วยคอมมาแล้วก็แก้ไขข้อมูลอื่นๆเพิ่มได้กี่ชุดก็ได้ อ่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย where และเงื่อนไขว่าเราจะแก้ไขข้อมูลของใครแถวไหน ทีเนี้ยถ้าเราไม่กำหนด where นะคะ มันจะทำการแก้ไขข้อมูลทุกแถวเลย เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนด where ด้วยนะ มันจะได้แก้ไขข้อมูลถูกนะ ว่าเราจะแก้ไขข้อมูลแถวไหน มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างของเรานะคะ เราจะแก้ไขข้อมูลของคนที่ชื่อว่า Alice ให้เขามีอายุเป็น ยี่สิบ ตอนนี้ Alice นะคะ มีอายุเป็น ยี่สิบห้า เราจะแก้อายุของเขาให้เป็น ยี่สิบ เราก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วย update ตามด้วยชื่อตารางก็คือ users set ก็คือการกำหนดค่าข้อมูลใหม่ในคอลัมน์นั้น อ่า เราก็กำหนดให้คอลัมน์ age เท่ากับ ยี่สิบ อ่า เพราะเราจะแก้ไขอายุนะ where ก็คือการใส่เงื่อนไขว่าเราจะแก้ไขข้อมูลในแถวไหน อ่า เราก็กำหนดให้คอลัมน์ name เท่ากับ Alice เพราะเราจะแก้ไขข้อมูลของคนที่ชื่อว่า Alice มาดูผลลัพธ์กัน อ่า พอเราทำการ execute เนอะ เราก็มาดู คนที่ชื่อ Alice เนี่ย เขาก็มีอายุเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ แล้ว อ่า อันนี้ก็คือการเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าการแก้ไขข้อมูลในตารางนั่นเอง ต่อไปหัวข้อสุดท้ายก็คือการลบข้อมูลข้างในตาราง เราจะใช้คำสั่ง delete มาดูรูปแบบคำสั่งกัน เราจะเริ่มต้นด้วย delete from ตามด้วยชื่อตาราง ก็หมายถึงว่าเราจะลบข้อมูลของตารางไหน where ตามด้วยเงื่อนไข เราต้องกำหนดเงื่อนไขนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะลบทุกแถวข้อมูลในตารางนั้นออกไปเลย แล้วเราก็จะไม่เหลือสักข้อมูลเลย ดังนั้นเนี่ยเราต้องกำหนดตัว where นะคะกำหนดเงื่อนไขให้มันด้วย เออ ว่าเราจะลบข้อมูลแถวไหน มาดูตัวอย่างกัน ในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะลบข้อมูลของคนที่ชื่อว่า Bob เราก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วย delete from และตามด้วยชื่อตาราง ในที่นี้ก็จะเป็น users และ where เพื่อกำหนดเงื่อนไขว่าเราจะลบข้อมูลแถวไหน เราก็กำหนดให้ column name เท่ากับ Bob เพราะว่าเราจะลบข้อมูลของคนที่ชื่อว่า Bob ทีนี้เราก็จะ select ออกมาดูนะ ว่ามันโดนลบไปแล้วจริงหรือเปล่า อ่ะ กด execute นี่ค่ะ ข้างในตารางของเราเนี่ยก็จะไม่มีข้อมูลของคนที่ชื่อว่า Bob อ่ะ แปลว่า Bob เนี่ยได้โดนลบออกไปแล้วทั้งแถวเลย ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคำสั่งในการลบข้อมูลในตาราง อันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง sql เบื้องต้นนะคะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติม ก็สามารถไปศึกษาได้ที่ช่องกองรัสยาม Official คลิปนี้ แล้วก็ช่อง Born to Dev คลิปนี้ค่ะ ทุกคนสามารถลองเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนกันได้ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเนื้อหาในการทำความรู้จักกับตัว SQLite หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ